สวัสดีค่ะบอกเสื้อผ้ามือสองค่ะแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ มิ้นค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะเป็นหมวดเดรสแฟชั่นไซส์ใหญ่นะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นงานรวมนะคะเป็นงานญี่ปุ่นงานอเมริกาล็อต IT นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบังราคา 5,000 บาทค่ะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะ100 ถึง 130 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการนะ38 บาทค่ะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเดรสแฟชั่นสาวอวบลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะแนะนำมวลนี้เพิ่มเติมได้เลยสำหรับสาวไซส์ใหญ่สาวอวบของเรานะคะ
ใช่ค่ะพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่ขายแนวแฟชั่นตัวใหญ่ๆนะคุณพี่คะเราขอเน้นแบบไซส์ใหญ่ๆเลย
ค่ะ ดิสนีย์ค่ะ
นะคะคุณพี่คะกับอีกหนึ่งรายการตัวนี้เป็นงานรวม
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าจ่ายยอด 5,000 บาทได้ทั้งงานญี่ปุ่นและงานอเมริกาแต่ขอแจ้งลูกค้าก่อนนิดนึงคุณพี่จ๋างานรวมก็จริงนะแต่ว่าเราไม่ได้การันตีเรื่องแบรนด์นะหรือว่าจะเป็นเรื่องแฟชั่นนะคะว่าจะเป็นงานญี่ปุ่นกี่ตัวอเมริกากี่ตัวในหนึ่งกระสอบค่ะคุณพี่จ๋าจะเป็นอเมริกาประมาณเกือบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
99% ก็ได้
ได้
ญี่ปุ่น 1% ก็ได้
ได้
หรือบางกระสอบค่ะคุณพี่จ๋าจะครึ่งต่อครึ่งก็ได้นะคุณพี่จ๋านี้เราไม่ได้การันตีนะคะแต่ว่าตัวนี้
ค่ะ
packing จากต่างประเทศโดยตรงคัดสรรคุณภาพเกรด A แล้วก็เป็นงานรวมแล้วก็เน้นเป็นไซส์ใหญ่ค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าขาสั้นขายาวมาด้วยนะคะลูกค้าจ๋าสายเดียวเกาะอกแขนสั้นแขนกุดแขนยาวมีอยู่ในนี้แต่ยังคงเป็นเดรสไซส์ใหญ่ค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องสีสันก็มีค้ามาเลยลูกค้าจ๋าเป็นสีพื้นเป็นลวดลายนะคะหรือว่าแม้แต่กระทั่งลายฉลุลูกไม้ก็มีอยู่ในนี้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าใหญ่ประมาณไหนคุณพี่จ๋าใหญ่เราขอสตาร์ทตั้งแต่ไซส์
ค่ะ
L ไซส์ XL ไซส์
ค่ะ
XXL ค่ะคุณพี่จ๋าใหญ่ๆกันเลยทีเดียวรวมผ้าชอบตรงที่รวมผ้าถามหาเนื้อผ้าอะไรมีมาหมดค่ะคุณพี่จ๋าชอบไฟก็อยู่ในนี้
ค่ะ ค่ะ มีค่ะ
สเปนเด็กก็มียืดก็มานะคุณพี่จ๋าหรือว่าจะเป็นเนื้อผ้าที่เบาบางผ้าซิลชีฟองค่ะคุณพี่จ๋าเอาง่ายๆค้ามามีติดมาอยู่ในนี้เลยราคาประหยัดจริงๆค่ะคุณพี่จ๋าฟังไม่ผิดค่ะราคา
มาค่ะ
5,000 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าจากต้นทุนต่อชิ้น
ค่ะ
38 บาทถ้าได้ไซส์ใหญ่แต่ถ้าขายไซส์ใหญ่คุณพี่ขาบางตัวนะขาย 200-300 อย่างได้
ได
เอาไป้ซักเอาไปรีดเอาไปขึ้นหุ่นสวยๆค่ะคุณพี่จ๋าสามารถเอาไปคัดแยกทำราคาได้เลยจ้า
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้ต้นทุน38 บาทลูกค้าเอาไปซักรีดค่ะไปขายตัวละ200ค่ะลูกค้าจ๋าไปขายตัว350ค่ะลูกค้าจ๋าทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับตลาดของลูกค้าด้วยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
ซาร่าจ๋า
คุณ จริงคุณพี่ขาคุ้มจริงคุ้มจ้าอันนี้เป็นยาวๆนะคะตัวนี้เป็นแบรนด์ด้วยนะคุณพี่จ๋าอ่ะสวยเลยค่ะคุณพี่จ๋าออกงานได้เลยคล้ายๆกับทรง
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
party dress นะคะคุณพี่จ๋าแต่ว่าเป็น party dress ของกลุ่มสาวอวบนะสาวอ้วนนะคุณพี่ขาหุ่นน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะสามารถเอาไปรีดขายได้เลยค่ะคุณพี่จ๋าแต่ว่าไซส์เราก็มีนะเมียน
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ มีค่ะ
ไซส์เราก็มีไซส์น้ำก็มานะคุณพี่จ๋าเอาง่ายๆ
มาค่ะ อยู่ในนี้เหมาะกับมิ้นท์กับน้ำ
ใช่ใช่ค่ะพี่ด้วยพี่ก็ใกล้แล้วนะคะเราก็จะไปพร้อมๆกันนะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะเราซื้อไปค้าไปหารกับเพื่อนได้นะ
หมายถึงหุ่น ไปได้เลย
ลูกค้าจ๋าเพราะว่าอยู่ในนี้เน้นสาวไส้อวบถ้ามีเพื่อนเป็นสาวไส้อวบอย่างพี่แอลมิ้นน้ำนะซื้อไปหารก็ใส่ได้เลยค่ะกระสอบนี้
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าคุณพี่คะ
ค่ะ
party dress สีสวยยั่วๆอันนี้ประมาณ4หรือ 5XL ไม่รู้นะคุณพี่คะแต่ว่าออกงานได้เลยนะไซส์ประมาณการ
ค่ะ
X X XL นะหรือว่าประมาณ
ค่ะ
L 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 ไม่รู้จะคูณ X ยังไงนะคุณพี่จ๋าอันนี้จะใหญ่ๆนิดนึง
3XL 4XL
เป็น party dress ค่ะคุณพี่จ๋าเป็นทรง party dress นะคะออกงานได้เลยนะคะถึงจะเป็นแบบว่าไซส์อวบไซส์อ้วนเราก็สวยได้นะคุณพี่จ๋าทรงก็สวยแฟชั่นก็ได้นะคุณพี่จ๋าอย่ารอช้ากันเลยทีเดียวนะสนใจ CF ด่วนๆนะคุณพี่จ๋าจะรับเป็นกระสอบรีวิวก็ได้หรือเป็นกระสอบใหม่ก็ดีนะคุณพี่ขาราคาเท่ากันคุณภาพเหมือนกันแต่ถ้าอยากได้ส่วนลดเพิ่มเติมค่ะคุณพี่จ๋าแนะนำให้ซื้อ4กระสอบนะคะเพื่อจะได้ส่วนลด
ค่ะ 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 ได้ค่ะ ค่ะ
1,000 บาทนะคะ
ได้ค่ะลูกค้าจะซื้อเยอะมีราคาที่ลดเยอะนะคะลูกค้าจ๋าเข้ามารับสินค้าเองได้นะคะลูกค้าจ๋าบัคของเราเปิดทุกวันตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะลูกค้าจ๋าหรือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอยากสั่งซื้อกับบัคเราค่ะลูกค้าจ๋าเบอร์โทรที่ขึ้นหน้า Facebook สามารถ add ไลน์คุยกับพนักงานโดยตรงได้หรือว่า inbox หาในเพจก็ได้ค่ะลูกค้าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ถ้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะลูกค้าจ๋าเรามีขนส่งเอกชนที่เราใช้จะส่งให้สำหรับลูกค้านะคะรอสินค้าประมาณ 2-3 วันเท่านั้นเองนะคะ
ใช่ค่ะลายเรียบๆค่ะคุณพี่จ๋าอันนี้น่าจะเป็นแขนแฟชั่นมาเลยและเป็นเนื้อผ้าที่เบาบางด้วยนะคุณพี่จ๋าเป็นเนื้อผ้าฝ้ายนะใส่ง่ายเลยทีเดียวนะคะคุณพี่ค่ะอ่ะสุดคุ้มคุณพี่อย่ารอช้าจ้าคุณพี่จ๋าอย่ารอช้า
ค่ะ
CF ด่วนๆ CF ด่วนๆเรื่องลวดลายแบบนี้ก็มีมานะคะลูกค้าจ๋าลายเรียบลายสีพื้นลายตั้งลายนอนลายจุดหรือจะเป็นลวดลายลายดงลายดอกค่ะคุณพี่จ๋าหรือว่าจะเป็นลายมินิมอลก็มีมานะคะ
มีค่ะ มีค่ะ มีค่ะค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่สุดคุ้มมากๆอยู่ในนี้ค่ะลูกค้าจ๋าในกระสอบนี้ราคาเพียง 5,000 บาทเท่านั้นต้นทุนต่อตัวนะคะ38 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจะสามารถไปคัดแยกทำราคาได้ถ้าเป็นเดทยาวขายอีกราคาหนึ่งเดทสั้นขายอีกราคาหนึ่งออกแนวปาร์ตี้เดทขายอีกราคาได้ค่ะ
ใช่ค่ะตัวนี้เป็นตัวสั้นค่ะลูกค้าจ๋าแล้วก็เป็นลวดลายดอกด้วยนะคะสวยๆแบบนี้ก็มี
ค่ะ อ่ะ ปาดไหล่ค่ะลูกค้าจ๋าปาดไหล
ปาดลายหรือ่จะเป็นแบบว่าเป็นแขนกุด
อ่ะเป็นสายเดีย
นะคะ มีมาหมดค่ะคุณพี่จ๋าปาดลายแขนกุดทรงครอบนะคะคุณพี่จ๋าแขนยาวแขนสั้นมีมาหมดเลยนะคะคุณพี่จ๋าหรือว่าจะเป็นลายดอกสวยๆ
ว ค่ะ ค่ะ
ทรงสไตล์แบบนี้ก็มีติดมานะคะคุณพี่จ๋าเอาง่ายๆทำไมคุ้มจริงคุ้มจังนะคะสนใจ
มีค่ะ
CF ด่วนๆค่ะคุณพี่ขา CF ด่วนๆนะคะรับเป็นกระสอบนี้ก็ได้ค่ะคุณพี่จ๋าจ่ายยอด
ได้ค่ะ
5,000 บาทแต่สำหรับเรื่องค่าขนส่งค่ะคุณพี่จ๋าสามารถจ่ายปลายทางได้เลยนะคะคุณพี่ขาอยู่ประมาณการ
มีหมด ค่ะ
80-300 บาทนะคะขึ้นอยู่กับขนส่งแล้วก็ขึ้นอยู่กับจังหวัดด้วยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะอยู่ในไทยหรืออยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ต่างประเทศนะคะลูกค้าจ๋าสามารถสั่งซื้อกับบัคเราได้บัคของเรามีขนส่งกระจายสินค้าให้ลูกค้าทั่วประเทศทั่วโลกเลยนะคะลูกค้าจ๋าขอให้ลูกค้าแค่แจ้งที่อยู่มาเท่านั้นลูกค้าจ๋าจ่ายยอดสินค้าก่อนนะคะลูกค้าจ๋าค่าขนส่งจ่ายปลายทางได้นะคะ
ใช่ค่ะเรียบๆค่ะคุณพี่จ๋าออกงานก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นเนื้อผ้าที่เบาบางนะคะคุณพี่จ๋าเนื้อผ้าประมาณแบบนี้ซิลชีฟองนะคุณพี่จ๋าเรียบๆแบบนี้หรือว่าจะเป็นลวดลายมินิมอลค่ะคุณพี่จ๋าสีประมาณแบบนี้นะคะคล้ายๆสีพิงค์นะคะคุณพี่จ๋า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สวยๆหวานๆนะคะคุณพี่จ๋าสวยเลยตัวนี้นะคะลูกค้าจ๋าประดับด้วยเพชรนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ อุ้ยสวยเลย
หรือว่าเป็นแบบว่าเป็นระยิบระยับมาเลย
ไปเป็น ค่ะ
นะคะหรือว่าจะเป็นออกงานสไตล์เกาะอกนะคะคุณพี่จ๋าแบบนี้ก็มีมาเป็นเพื่อนเจ้าสาวเป็นปาร์ตี้เดทหรือใส่ชิลๆใส่สบายก็ได้
ได้ได้ ได
หรือจะเป็นทรงแบบนี้ค่ะคุณพี่จ๋าเนื้อผ้าฝ้ายนะคุณพี่จ๋าสวยเลยอ่ะตัวนี้ทรงได้เลย
้ค่ะ ได้เลยค่ะ
แฟชั่นมาเลยต้นทุน38 บาท
ค่ะ
บางตัวค่ะคุณพี่จ๋าขายส่ง300ยังได้
ได้ค่ะ
เอาลองไปซักก่อนเอาไป sample ก่อนหรืออยากขายเดรสทั้งร้านขายเดรสตัวเล็กอยู่แล้วเอาตัวใหญ่ๆแบบนี้ค่ะคุณพี่จ๋าไปค่ะไปเสริมได้ที่คนส่วนมากนะคุณพี่จ๋าคนไซส์อ้วนๆตัวใหญ่ๆนะเจอทีซื้อเยอะนะ
ค่ะ ได้ค่ะ ได
คุณพี่ขา3ตัว4ตัว5ตัวขอให้ไซส์เขาใส่ได้นะคะ
้ ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจากสาวอวบของเรานี่คือแบบว่าค่อนข้างขายดีเลยทำราคาได้ที่หลากหลายด้วยนะคะลูกค้าจะแนะนำเลยแต่อยู่ในนี้ค่ะ 5,000 บาทเท่านั้นค่ะกระสอบนี้นะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าเป็นสายดูดเองสายเปิดเองรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะแต่ถ้าซื้อยอดครบ 20,000 นะคะลูกค้าจ๋าได้ส่วนลดด้วย 1,000 บาทนะคะ
ใช่ค่ะสีขาวคุณพี่อันนี้เป็นเจ้าสาวได้เลยนะเป็นเจ้าสาวได้เลยหรือว่าจะเป็นเพื่อนเจ้าสาวได้เลยนะ
อุ๊ย ค่ะ
คุณพี่จ๋าสวยมาเลยสีขาวมาเลยค่ะคุณพี่จ๋าคุณภาพก็เกรดเอ
ค่ะ
มีเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดค่ะคุณพี่จ๋า 5-15% นะคะตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคลูกค้าแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันค่ะคุณพี่จ๋าแต่แนะนำให้มาดูสินค้าก่อนซื้อได้นะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลย ลูกค้าจ๋าเดรสตัวนี้เป็นเดรสสาวไซส์อวบแต่มีทั้งเป็นออกงานค่ะลูกค้าจ๋าเป็นแนววินเทจค่ะลูกค้าจ๋าหรือแม้แต่กระทั่งใส่ทำงานก็ได้ก็มีนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าอะลวดลายนะคะคุณพี่ขาสวยมาเลยอะสีแดงนะคะคุณพี่จ๋าสีโทนแดงๆประมาณแบบนี้นะคะคุณพี่ขา
ค่ะ H&M ค่ะ
หรือว่าจะเป็นแบบว่าลวดลายนะคะแนววินเทจนะคุณพี่จ๋าประมาณแบบนี้ก็มีนะคะคุณพี่จ๋าสวยจริง
ค่ะ สวยจัง
ได้เลยคุ้มเลยคุณพี่ขาคุ้มเลยนะคะ
ได้เลยค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแบรนด์มีค้ามาเลยอยู่ในนี้แต่เน้นค่ะลูกค้าจ๋าแบรนด์ของเขาส่วนใหญ่จะเป็นแบรนด์เฉพาะของงานเดทนะคะ
ได้ ค่ะอันนี้เราก็ประมาณการค่ะลูกค้าจะเรื่องรายละเอียดยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบค่ะ ขออนุญาตทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้นะคะลูกค้าจ๋าเป็นหมวดเดรสนะคะคุณพี่ขาเป็นเดรสแฟชั่นเน้นเป็นงานไซส์ใหญ่นะเป็นงานรวมงานญี่ปุ่นงานเมกาล็อต IT นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 5,000 บาทค่ะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า100 ถึง 130 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะขออนุญาตประมาณการ 38 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG เบอร์โทรนะคะหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะบัคของเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะฝากไว้อีก2ช่องทางคือช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ